งับเลยนะ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราพาเด็กๆมาเที่ยวที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ จะเป็นสวนสัตว์ที่อยู่ในจังหวัด ชลบุรีนะครับอำเภอศรีราชานะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ผู้คนมาเที่ยวค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีสัตว์ป่า อ่ามีสัตว์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไป ครับตอนนี้เราก็รอรถที่จะ ขับไปเที่ยวนะครับ เป็นรถกอล์ฟนะครับ เพราะว่าสถานที่ที่นี่ค่อนข้างกว้างนะครับ เลยเราก็เลยต้องเช่ารถกอล์ฟไป เที่ยวดูสัตว์นะครับ นี่ครับดูข้างหลังเนี่ยครับจะเห็นว่ารถกอล์ฟจอดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเช่ารถกอล์ฟอันนี้ไป เที่ยวเลยนะครับ แค่นี้นะ ครับตอนนี้เราก็ได้รถกอล์ฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขับเที่ยวชม ในบริเวณของเขาเขียวนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังเป็นยังไงนะครับ น่าจะกว้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าสัตว์ตัวแรกที่เราจะเจอจะเป็นสัตว์อะไร ฮะ สัตว์ตัวแรกที่เราจะไปดูเป็นฮิปโปนะครับ ชื่อแม่แม่มะลินะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ
งับเลยนะ ดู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 โอ้โห
อืม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหหาง หาง
โตโซเต้มาก
โอ้ยกล้องเห็นไหม เห็นไหมที่บ้านเราก็มีแม่ อืมกล้องเห็นไหมก็ เฮ้ยแม่
ครับต่อไปเราจะไปดูสัตว์โซนแอฟริกานะครับ สัตว์โซนแอฟริกาก็จะเป็นพวกม้าลายยีราฟนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลย ว่ามีกี่ตัว ม้าม้าลาย นี่ม้าลายนี่หว่า
คนเยอะ
นี่ นี่ตัวอะไร
จามรีปะ
หืม
ใช่จามรีปะ
ไม่รู้
มันเห็นป่าวะเห็นไกล
เราเดินนี้ ตัวอะไรแล้ว
นี่ตัวอะไรเนี่ย
สิงโต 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 นอนสบายเลย จะมีสัตว์อยู่ในกรงตลอดทางที่เรา ขับผ่านเลยนะครับ
โปรดทราบครับท่านเจ้าของรถทะเบียนยหญิงรอเรือ แปดสองเก้าสี่กรุงเทพมหานคร ขอให้กลับมาที่รถของท่านด่วนครับ ท่านเจ้าของรถทะเบียนยหญิงรอเรือ แปดสองเก้าสี่กรุงเทพมหานคร ขอ
เหงา
นี่ครับ สมเสร็จนะครับ ดูตัวกินมด นี่ครับ เออ นอน สมเสร็จกำลังนอนอยู่นะครับ ตัวใหญ่อย่างกับหมีครับ
เดี๋ยวเราค้างนี่ลิงลิงลิง
ลิงลิง
ลิงเนี่ย นี่จังหวัดดิ
นี่นี่
จังหวัดดิ
นี่ลิง ลิงลิง ลิงนี่นะนี่นะ
เจี๊ยเจี๊ย
ลิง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 
เห็นปะนะ นู่นน่ะลิงเต็มเลย
ตัวเดียวกันไหม มันมีของตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูลิงกระรอกกันครับ มันเป็นลิงกระรอกนะ เป็นตัวเล็กๆ ตัวกระรอกตัวเล็ก
นี่
มาแล้ว เจอลงอีกนั่นแหละไปดูลิงอ่ะ
กินหญ้า กินหญ้า กินหญ้า
ปวดไหม
ปล่อยเงี้ย
ตัวนี้น่ากิน มีเนื้อหน่อยตัวนี้
ฮะ
ไม่เอา น่ากลัว
สิงโต มองอยู่นั่นน่ะไม่หลับนะน่ะ เออสิงโตเป็นสัตว์ที่นอนตาไม่หลับ
นี่นะครับ ยี่หวาหลับไปแล้วนะครับ ทนไม่ไหว ง่วงจัดนะครับ
ต้องถ่ายดีกว่า
สอง กิจกรรมโชว์พาเหรดเพนกวิน เปิดให้ชมกันทุกวันในรอบเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาและ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เราเพิ่มอีกหนึ่งรอบ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ เพราะว่าเด็กน้อยของเราได้ง่วงนอนนะครับ เราก็ดูต่อ ได้ยากนะครับ ไปดู ตามรอยชีวิตกวางป่ากันต่อเลยนะครับ บ๊ายบาย